เป็นคนคุยสนุกอารมณ์ดีชอบเล่นเกม ชอบการแข่งขัน
นี่ค่ะ เคสท่านสุดท้ายค่ะ
ระวังโกงเวลาเล่นเพราะชอบชนะ รักการตีกอล์ฟเป็นที่สุด ช่วยกิจกรรมสมาคมไทยตั้งแต่ปี
เดี๋ยวขอคัด
2002 โดยเริ่มทำและดูแลเว็บไซต์ของสมาคม
ไลฟ์อันนี้ก่อนนะคะสักยาว
และร่วมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมมาโดยตลอด ย้ายมาแคนาดากับสามีเมื่อปี 1995 เรียนเกษตรมาเปลี่ยนสายเป็น Finance นะฮะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าทำได้หรือไม่ ปัจจุบันทำงานตำแหน่ง Vice President Country Compliance Manager ที่บริษัท Merrill Lynch ขอต้อนรับคุณสุภาพครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแก้ข่าวนะคะ ไม่ได้จบเกษตร จบเกษตร จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แต่ว่าในสาขาวิทยาการเนาะเดี๋ยวนะ <laughs> การจัดการประมงคณะประมงนะคะ
ประมงเรียนประมง
แต่ว่าอย่างว่าพอย้ายมาปุ๊บแต่งงานนะคะ แต่งงานย้ายมาอยู่กับสามีที่โทรอนโตแล้วก็ ไม่รู้จะไปหางานทำอะไร ก็คือไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะว่า สาขาวิชาที่เรียนมาก็คงไม่ได้ใช้ที่โตรอนโต ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีแผนไม่มีอะไรทั้งสิ้น ก็คิดว่าคงไม่อดตายค่ะให้สามีเลี้ยง <laughs> แต่ว่า พอเริ่มมาอยู่มันคือเราเคยทำงานมาตอนจบมาปุ๊บก็ทำงานกับบริษัท CP ที่กรุงเทพอยู่ใน ทำงานออฟฟิศแต่ว่าเป็น นักวิชาการนะคะ ก็ทำอยู่ประมาณ2 ปีกว่ากลับมานี่ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ เริ่มต้นจากงานเขาเรียกว่า Person Friday ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังใช้ word คำศัพท์อันนี้ก็หรือเปล่า คือ General Pay นะคะ คือเขาใช้อะไรให้ทำหมด ก็เริ่มต้นจาก ญาติของสามีที่เขาทำงานอยู่ทั่วๆไปเขาบอกเฮ้ยตอนนี้มันมีคล้ายๆกับว่าถ้าเขาจะทำ mailing out ให้กับลูกค้าใช่ไหมส่งจดหมายให้ลูกค้าก็บอกมาช่วยหน่อยเขียนจ่าหน้าซอง stuff เอาเอกสารใส่ในซองส่งไปอะไรเงี้ยก็ไปทำชั่วโมงแล้วตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำประมาณ9เหรียญหรืออะไร จำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ได้ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ งานประจำ <coughs> งานแรกที่ได้เนี่ยก็เป็นญาติของสามีเหมือนกันก็ <coughs> ทำ
บอกแกอ้ำใส่ไหม
จัดเอกสารเข้าแฟ้ม
ไอ้เหี้ย
ก็คือเขามี invoice มีอะไรเนี่ยก็จัดเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนั้นทำอยู่ปีหนึ่งนะ กลับบ้านมาร้องไห้ทุกคืนโอ้ยทำไมฉันจบปริญญาตรีมานั่งจัดเอกสารเข้าแฟ้มโมโหก็แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ยังได้สตังค์เป็นค่าขนมค่าอาหารอะไรเงี้ยเนาะจำได้เลยว่าไอ้ paycheck ครั้งแรกที่เห็นเป็น full time เลยนะคะ ทุกๆ2 อาทิตย์จะได้ตังค์580เหรียญ
โอ้
ไม่
เยอะนะ
รู้ว่าตอน ไม่รู้อยู่รอดได้ยังไง 580 เหรียญทุกๆ2อาทิตย์ แต่ก็คือกินอยู่กับแม่สามีก็โชคดีหน่อยไม่ ข้าวไม่ต้องซื้อ บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ หลังจากนั้นก็ภายในบริษัทนะคะเขาก็ คือเข้าไปทำงานก็รู้ว่าเขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์อะไรในการ ทำงานของบริษัทนั้นนะคะ ก็รู้ว่าเขาใช้ AS 400 เป็นของ IBM ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไปเรียนก่อน ก็ไปเรียนที่เซเนกาแหละ ก็ไปเรียน คอมพิวเตอร์เล็กน้อยที่เกี่ยวกับ IBM 400 AS 400 พอมันมีตำแหน่งเปิดเป็น computer operator ก็เลยสมัครตอนนั้นก็เรียนจบพอดีได้ certificate ก็สมัครงานนั้น เขาก็ให้ทำเพราะว่ามันง่ายกว่าที่จะสมัครภายในบริษัท ก็ทำงานเป็น computer operator อยู่ประมาณ 2 ปี แล้วก็เลื่อนตำแหน่งเป็นโปรแกรมเมอร์ ซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าทำไม่เก่ง <laughs> เขียนโปรแกรมอะไรมันเด็กอ่อนหัดไม่มีประสบการณ์ ก็ทำได้ประมาณเดือน2เดือน ผู้จัดการบอกเอ้ยอย่าทำเลย ให้คนอื่นก็ทำเลย อยู่มาทำเป็น System Admin แล้วกัน โอเค <laughs> ง่ายกว่า โอเค ก็ทำอย่างนั้นก็เป็นมันหลายปีอยู่ สรุปว่าทำงานบริษัทนั้นประมาณ 6 ปี แล้วบริษัทก็ปิดตัวลง เพราะว่ามันเป็นบริษัทจัดส่งหนังสือทั่วประเทศ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นปีก่อนปี 2000 เนาะก็คนยังอ่านหนังสืออยู่แต่หลังจากนั้นมาคนก็ไม่ค่อยนิยมอ่านหนังสือละและไอ้ chapters ซึ่งบริษัท book สมัยนั้นเขาก็เป็นเจ้าตลาดทำให้บริษัทหนังสือเล็กๆ ปิดตัวลงไปหมด โอเคก็ไม่เป็นไร ก็ตกงานปี 2500 2202 ซึ่งตอนนั้นก็มาช่วยงานสมาคมทำเว็บไซต์อยู่ ก็ไม่เก่งอะไรหรอกก็ให้สามีช่วยส่วนใหญ่
สรุปแล้วเก่งทุกอย่าง
เป็นผู้จัดการ พอตกงานปุ๊บ ก็บริษัท การเงินและเข้าไปสู่การเงินในนี้ UBS Union Bank of Switzerland ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ในทางการเงินของสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะเขามีสำนักงานที่โตรอนโตเขาก็เปิดรับสมัคร เป็น part time เป็น contract part time หรือ contract เป็นงานชั่วคราว 4 เดือน เราก็ไปสมัครเขาก็รับ พอ4 เดือน 4 เดือนผ่านไป สงสัยเขาชอบเรา เป็นคนขยันเขา
เราต้องเก่ง
เขาก็เลยบอกว่าเออ ตอนเราไม่ได้มีความต้องการทางด้าน AS 400 นะ 4 เดือนที่มาจะทำงานดีมากเลย คุณอยากจะทำงานเป็นแบบ desktop support ไหม เดี๋ยวเราให้ทำอ๋อก็โอเคก็เขาก็เสนองานมาให้ ก็เป็น full time นะคะ ก็รับ ก็เมื่อกี้มีคนถามว่า negotiate ได้ไหมได้ เพราะว่าตอนนั้น
ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตขอใหม่
ขออนุญาตประกาศนิดนึงเนื่องจากมันตอนนี้เวลา 10 เที่ยง 58 นาที ถ้ามีใครจอดรถอยู่ข้างหน้าถนนนะคะ จะต้องเริ่มหยอดเหรียญตอน1บ่ายโมงนะคะ ก็มี 2 นาทีให้วิ่งค่ะ ขอต่อค่ะ
โอเคนึกว่าเราพูดมากเขาให้หยุด เอ้ยหยุด ก็ตอนนั้นก็คือจะมาได้เป็นงาน part เอ้ยงาน full time ครั้งสุดท้ายเนี่ยได้เงินเดือนอยู่40,000อันนี้พูดได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องอดีต
ท่าทางจะยาว
40,000แล้วก็มาทำงาน ชั่วคราวเขาก็ให้จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ พอเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะให้ทำ full time นะเขาให้มา38,000แล้วบอกทำไมมันให้ได้น้อยกว่าตั้ง2,000บอกไม่เอา <laughs> ยิง ไม่เอาเขาบอกเอองั้นก็ได้เอางั้นก็ให้เท่าที่คุณได้ก่อนมาแล้วกัน40,000ก็เลยโอเคเอา แต่ที่ไม่รู้ก็คือว่าตอนนั้น ไม่มีแล้ว
ไม่ดับ
ไม่ดับ ไม่ดับ
มันหมดเวลา
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอเคเขาก็โอเคแต่ที่ไม่รู้ก็คือได้โบนัส เพราะว่าตอนที่ทำงานบริษัทส่งหนังสือน่ะโบนัสก็คือ50เหรียญ <laughs> อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ทำเอา40,000ก็40,000ก็ทำไปก่อน ซึ่งเป็นงานใหม่ เพราะว่าเป็น desktop support ซึ่งเราไม่เคยทำอะไร แต่เขาก็เป็นงานเล็กๆ งาน เขาก็ช่วยสอนกันไปทำกันไปอะไรใช่ไหมพอ ครบปี ไม่ใช่ครบปีหรอก ถึงตอนที่โบนัสออก เจ้านายผู้จัดการเรียกไปคุยอะไรนี่คือโบนัสนะเห็นตัวเลขได้ครับตกเก้าอี้ <laughs> ไม่เคยเห็นโบนัสขนาดนั้นมาก่อน พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ได้เงินได้โบนัสมา25,000ซึ่ง60เกิน60%ของเงินเดือน <laughs> ตกใจ <laughs> โอ้ย แล้วก็เลยคิดว่าเออ มันเป็นอย่างนี้ได้เองเอาช่วงนั้นช่วง ภาวะ ธุรกิจการเงินมันเฟื่องใช่ไหมคะ จนถึง ฟองสบู่แตกในช่วงปี 2007 2007 2008 ฟองสบู่แตก แต่จริงๆก็เปลี่ยนงาน ก็ทำ desktop support อยู่2ปี เจ้านายก็บอกว่าไม่ใช่เจ้านายหรอก บริษัทอะไรก็บอกว่าเออ คุณมาทำที่ trading desk ก็เลยบริษัทเป็นซื้อขายหุ้นนะคะ ซื้อขายหุ้น stock อ่ะก็เลยบอกว่าเออมาทำที่ trading desk แล้วกัน มาช่วย support traders คนซื้อโอเค ก็เปลี่ยนงาน ก็จะเปลี่ยน title เป็น front office support ซึ่งหน้าที่ก็คือ คุยกับ trader แล้วก็ต้องว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็เราก็ไปคุยกับ developers ซึ่งเขาทำโปรแกรมในการเขียนซื้อขายหุ้นเนี่ยเขียนโปรแกรมเนี้ยเราก็อยู่ในนั้นอ่ะคือเป็นอยู่ระหว่าง trader กับโปรแกรมเมอร์ก็ทำอย่างนั้นอยู่ประมาณ 5 ปี แล้ว ฟองสบู่แตก ก็บริษัทก็ เขาเรียกว่าอะไรอะย่อตัวลงจากที่เคยมี พนักงานทั้งหมด 200 กว่าคน ก็เหลือตอนนี้เหลือประมาณ 40-50 คน เขาก็ให้ออกก็ไม่เป็นไรก็ออก ก็ตกงานอยู่ประมาณ8 เดือนได้ 8 เดือน ก็ไปได้งานใหม่ ทีนี้เป็น stock broker เหมือนกัน เป็นบริษัทซื้อขายหุ้นเหมือนกัน แต่บริษัทเล็กกว่าไม่ได้ยักษ์ใหญ่เหมือน UBS ซึ่ง ประธานบริษัทตอนนั้นเป็น พนักงานเก่าที่ UBS เขาก็เลยมาช่วยทำหน่อย ก็ทำอยู่ประมาณ 2 ปีกว่าๆเป็น operation นะทำที่เกี่ยวกับ trade settlement คือหมายความว่า ไม่รู้จักภาษาไทยว่าอะไร เพราะว่า ไม่รู้ <laughs> trade settlement ก็คือ
ไลฟ์มันไม่ได้แท็กเลย ยังไม่ได้ทำอะไร
เวลาลูกค้าซื้อขายแล้วก็
จะทำก็แค่แท็กพี่มันก็ไป
ให้หุ้นกับลูกค้า ก็คือ settlement อ่ะถ้าซื้อขายในตลาดแล้วก็ต้องมาส่งมอบหุ้นกันทีหลัง ก็ทำอยู่2 ปีกว่าบริษัทก็ปิดตัวลง เห็นไหมบริษัทปิดตัวลง อ๋อตกงานอยู่11บาทจะจบแล้วไม่ต้องจะจบแล้ว
เปลี่ยนบ่อยแล้วกัน
ก็ตกงานอีก11 เดือนก็เหมือนกันก็เพื่อนร่วมงานเก่าที่ UBS บอกว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่ถ้าไม่ทำอะไรมาทำนี่ไหมนี่เป็นตำแหน่งใหม่ เป็น compliance officer ขอโทษทีก็ไม่รู้ภาษาไทยเหมือนกันว่าอะไรก็ประมาณว่า
คุม
ผู้กำกับดูแลส่วน
คุมกฎหมาย ดูแลกฎ ผู้คุมกฎ
ผู้คุมกฎอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
คุมกฎ
compliance ก็เริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่ศูนย์หมายถึงว่าระดับต่ำสุด คือตอนนั้นเรามีประสบการณ์การทำงานประมาณ
หลายสิบปีอยู่
12 ปีใช่ไหม
แคนาดา
ในธุรกิจนี้แหละก็เลยเปลี่ยนงานใหม่ก็ไม่เป็นไรก็เริ่มต้นจากขั้นต่ำพนักงาน compliance officer ใช่ไหมก็โอเคก็เริ่มเรียนรู้งานแล้วอะไรมาตอนนี้ก็ทำอยู่ประมาณ9 ปีกว่าก็เลื่อนขั้นมา ตอนนี้ก็เป็น compliance manager
เป็น vice president แล้ว
ก็ เป็น vice president แล้วนะคะ
เออ
เขาบอกก็นี่แหละค่ะก็คือประสบการณ์ทำงาน ถ้ามีคำถามอะไรก็บอกมาเพราะว่า
นี่มันก็มีคำถาม
อ๋อ
เมื่อไหร่จะได้กิน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเค
น้องน้องเขาจะได้รู้ว่าระหว่างที่อยู่บอกว่าอยู่ตกงานบ่อยๆเนี่ย ระหว่างที่ตกงานบ่อยๆเนี่ยค่ะ มีเงินกินใช่ไหมคะ
ผัวไง
อันนี้อธิบายนิดนึงว่าทำไมเราถึงมี
เออ
เงินสำรองตรงนี้ว่า
อ๋อ
โอเค
เวลาเราตกงานเราไม่ต้องตกใจ
อืม
ถ้าเราเสีย tax ตลอดเวลาในการทำงาน
ตกอ่ะ
โอเค
อันนี้เป็นข้อแนะนำให้คุณสุภาพเป็นคนเล่าแล้วกัน ตกงานบ่อยนะ แต่เห็นรู้สึก happy ดี โอเคค่ะ
โอเค อืม ไป คำถามนี้ตอบได้สองแบบ